โอ้จริงลูกนี้ก็ไม่ดีแล้วแม่ตอนเพื่อนตั๊กนี่เลยว่าโอ้โดนนำไป ตั้งแต่ได้ประตูแรกมาเนี่ยโอ้โหประตูที่สองนี่หาไม่เจอเลยครับ อ่าแล้ววันนี้กองหลังกับตรงกลางเนี่ยมีปัญหาครับสำหรับเพื่อนตั๊ก ชิปมาไม่ดีอ้าแล้วดักได้ครับเก๋ลองหรือเปล่าครับยิงลูกนี้แม่ปัดทิ้ง ยังได้อยู่จังหวะสองเพื่อนตั๊ก ทิ้งยาวมาเช็ดแต่ว่าเพื่อนทันหรือเปล่าครับจังหวะนี้โอ้โหแต่ทิ้งออกข้างครับ ยอมเสียไปแค่ลูกทุ่มครับ เป็นบอลทุ่มครับทางด้านซ้ายครับออกข้างครับ ทุ่มมาให้ผู้สาวตูครับเอ็ก แต่เอาทางซ้ายครับเก๋ บอล โกย การ์ด การ์ดตบเข้าในมาได้แล้วจะไปพิ้วหลบสองไม่ผ่านครับแต่ทิ้งเอาแล้วข้างหน้าเก็บได้ครับตั๊กสปีดมาลูกนี้ล็อกหลบเอาบอลไปโดนขาตัวเองครับมาเอ้าแล้วอ่านไปเล่นยากครับแต่หลบมาได้ปุ้ยจับบอลยาวขึ้นไปเอ้ายังมีครับจังหวะสองหลบไม่พ้นอีกครับมาแล้วโดนสวนครับเก๋ บอล ให้ฉลับเก๋ไหลทีหนึ่งบอลเปิดโอ้โหเหมือนทำท่าจะเปิดแต่ยิงเองเสาแรกครับ โอ้ดูแล้วเนี่ยจังหวะสวนกลับเนี่ยพวกเขาทำได้ไม่ดีครับทางด้านเพื่อนตั๊กครับ เออเรียกว่าหลายจังหวะครับจังหวะที่จะสวนกลับสวยๆครับโอ้พอทำไม่ได้นี่โดนสวนกลับมาเรียบร้อยเลยครับ ตัวผู้เล่นเรียกว่าเหมือนจะน้อยกว่านะจังหวะสวนกลับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ โอ้โหแล้วเนี่ยเล่นยากครับ แต่ถ้าหาวันนี้เรียกว่าโอ้โหเจองานหนักเลยครับอ่ายิงไกลลูกนี้ไม่ดีครับ บอล เปลี่ยนบอลทางซ้ายสวยครับเก๋ บอล ทะลุช่องมาช้าง ช้างโอ้โหยังเข้าในไม่ได้ครับดู ยืนกันหลายคนจริงแต่ว่าเนี่ยกองหลังไม่ค่อยจะมองที่ตัวประกบครับแม่สำหรับเพื่อนตั๊กครับ ให้ออกมาที่ปุ้ยทางขวาครับจับแรกไม่ค่อยดีต้องแก้ครับปุ้ยเข้าซ้ายมายิงซ้ายลูกโอ้โหแม่ทำได้ดีครับลูกนี้ แต่ว่าก็ยังดีไม่พอครับไม่เป็นประตู จำท่าเต้นได้ เต้นเหมือนเด็กแบบ เอาจริงแล้วเด็กมาเที่ยวบ่อยๆมันก็เต้นได้หมด คือจังหวะไม่ได้อะ เป็นสั้นครับล็อกมาเข้าในครับกัด โดนแหย่ทิ้งแล้วจะโดนสวนครับเพื่อนตั๊กให้ทางขวาครับเอาเรื่องมาที่ปุ้ยครับ ข้างหน้ามีเพื่อนเติมไปสองคนปุ้ยโอ้จะไปเองครับแม่กัดแย่งจากเท้าเลยครับ พอมาทางขวาเก๋ ช้างยิงเองเลยครับแล้วเรียบร้อยครับ จะเปลี่ยนตัวอีกครับทางด้านบางลำเจียก ถอดทางด้านช้างออกมาครับ
ตัวเอา เอา
นี่ว่า
ไม่ข้างล่างซ้าย
มีการเลือกให้ด้วย ยังมาฟังก่อน
เขาเอาไว้วิ่งไง โฆษณาปะ เขาเอาไว้วิ่งไง
โอ้แล้วสวนมาน่ากลัวสี่คนครับเพื่อนตั๊ก โดนสะกิดแต่หลบไม่ได้ดูครับโดนสะกิดแต่รองเท้าหลุดออกมาเลยครับแม่สำหรับเพื่อนตั๊ก โอ้โหลูกนี้หลักฐานที่ชัดเจนเลยครับ อาจจะผูกเชือกรองเท้าก็หลวมด้วยนะแม่เพื่อนตั๊ก เป็นบอลทุ่มครับของ บางลำเจียกครับทางด้านซ้ายครับ อ้าวดักได้ครับน่ากลัวครับหลุดมาสามต่อสอง โอ้โหนี่ใจคอจริงๆเองเลยครับมา เพื่อนสองคนไม่ให้ครับโอ้โหดูจังหวะ โอ้ยิงเองแล้วยิงไม่ดีครับโอ้โหแล้วดูหลุดมานี่มาเป็นชุดเลยครับ โอ้โหคนละเรื่องเลยครับแม่ลูก โดนสวนกลับมานี่ลงไม่ทันแน่นอนครับสำหรับเพื่อนตั๊กครับพอหลุดขึ้นมานี่สามคนข้างหน้าก่อนหน้านี้ครับ โอ้โหดูครับแม่จังหวะนี้ เรียกว่าสวนพอทำเขาไม่ได้มาโดนสวนกลับมานี่เสียประตูเลยครับ โอ้เพื่อนตั๊กนี่ตอนนี้ ต้องเอากำลังใจกลับมาหน่อยครับแม่เรื่องสปิริตครับ โอ้ดูครับแม่สปิริตทีมตอนนี้ไม่ค่อยดีครับ โอ้กรอบก็ปัดได้ครับเอ็ก โอ้โหปาดปาดมานี่เบาเกินไปแล้วโดนสวนครับหน่อย จับบอลแรกไม่ดีเลยครับ เราจะไปล็อกเองเล่นยากครับแม่แต่ไปเข้าทางมาเจียก หน่อยซ้ายยิงหักข้อไม่ตรงกรอบอีกครับ ดักไปได้ครับกัส ทันหรือเปล่าครับปิ้งควบมาโอ้ยไม่ทันครับแม่ เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับของเพื่อนตั๊กครับ โอ้เปิดลูกนี้ก็ชันแหละอย่างได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับเพื่อนตั๊ก เอาแล้วทุ่มมา อ่านี่ทุ่มไปข้างหลังครับ กระโดดมาเอาแล้วสองคนไปแย่งกันเองดู โอ้เล่นยากครับแม่นะเพื่อนตั๊ก ย้อนกลับมาเอาตั้งกันใหม่ครับเก๋ กัดบอล แบงค์ครับค่อยๆเซตครับ ยังได้อยู่หรือเปล่าบางเฉียกแม่บอลกลับไปแย่งได้ครับ โอ้โหจ่ายทะลุมาสวยครับ หน่อยไหลมาโอ้โหเก๋ แม่ลูกนี้ยิงไปไหนไม่รู้ว่าโอ้โหดูจังหวะเพื่อนไหลนี่ถวายทานมาให้เลยครับ แม่ยิงลูกนี้อาจจะใกล้เกินไปหรือเปล่าครับระยะปกติในยิงจากเรียกว่า นอกกรอบเขตโทษได้ดีครับ โอ้โหไปดักมาได้แล้วครับ โอ้เจียบบอลวืดครับแม่ลูกนี้ เป็นบอลทุ่มของทางด้าน เพื่อนตักครับเล่นเร็วทันทีเหมือนกันครับ ยังไม่ออกครับ โดดมาในแล้วยิงลูกนี้ชันแล้ว แบงค์โดนลุมพลิกมาได้ โอ้โหให้ทะลุช่องลึกหรือเปล่าครับโอ้ปล่อยหลอกครับบอล เปิดหักข้อมาหน่อยเน่งเน่งยังยิงไม่ได้ครับผ่านหลายประตูบอล ไหลมากัด จะล็อกเข้าซ้ายดูครับดีเข้าขวาทีละบอลยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับอ่ะ เป็นโกคิกขึ้นมาเท่านั้นครับ แต่จังหวะเหมือนจะไม่ได้ครับทางด้าน เราจะเปลี่ยนตัวเพื่อนตัก ใครจะออกก็บอกด้วยเลยครับ โกคิกชิปขึ้นมาไม่ดีครับ เอาเน่งๆเลยครับหน่อยสามคน บอลโอ้โหเล่นยากเกินไปอะลูกนี้ น่าไปเปิดแล้วก็พยายามจะย้อนให้เพื่อนไม่ได้ครับ อามาสวยแล้วเก๋ยิงแล้วโอ้โหลูกนี้ปัดได้ครับผู้รักษาประตู รับติดหนึ่งเลยครับ เล่นเร็วทันทีครับอา เอาแล้วคืนโอ้โหคืนไปไหนครับแม่ลูกนี้สามคนโอ้โหบอลหลบไปได้ครับเลือกเลยครับยิงเรียบร้อยครับโอ้โหสามต่อหนึ่ง โอ้ดูไปจ่ายคืนหลังเนี่ยเพื่อนโดนปิดอยู่แล้วครับจ่ายลูกนี้ เรียกว่าเพื่อนนี่เสียเปรียบครับตำแหน่งที่ยืนครับโอ้จับบอลปุ๊บนี่เสร็จเลยครับ ฉกจากเท้าเข้าไปหลุดสามคนแบบนี้ไม่เหลือครับแล้วเป็นหน่อยครับ โอ้โห ก่อนหน้านี้นี่สิงห์ขาวเอาชนะไปสิบเอ็ดประตูต่อศูนย์บางลำเจียกนี่ตอนนี้สกอร์รวมมาสิบเอ็ดแล้วครับแต่ว่าเป็นบางลำเจียกสิบแล้วก็ทางด้านเพื่อนตักหนึ่งครับ เรียกว่า คู่แรกคู่สองถล่มทลายแล้วมาอีกแล้วครับบอล ยิงเลยเอ้าไม่เรียบครับโอ้โหลูกนี้ชนเสายังได้ทีหนึ่งเน่งๆคราวนี้ไม่ได้อีกโอ้โหหน่อยเหลือเชื่อครับ แปรไปชนเสาอีกครับโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ ให้บอลไม่ดีแล้วนั่นหลุดออกข้างไป นาทีสุดท้ายแล้วครับของเกมในครึ่งเวลาหลัง แบงค์กัส จะแตะหลบไปไม่ผ่านยังได้ลูกทุ่มครับ หน่อย ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ โอ้โหแล้วเปลี่ยนลูกนี้ทางซ้ายไม่แม่นครับบาลานเจีย โอ้แล้วลูกนี้ฟาวไปก่อนครับ แล้วดูว่าในแดนตัวเองเล่นเร็วทันทีครับเก๋ ไหลมาเน่งๆเลยครับ กัดซ้ายลูกนี้ยิงไม่เข้าครับแม่ยังไปติดเซฟโอ้โหตอนนี้ล่อเป้าอย่างเดียวครับ เออเพื่อนตั๊กนี่เรียกว่า โอ้โหตอนนี้หนักเลยครับ เตะพูดกับลูกนี้ดูครับยังได้ครับกัด เอาแล้วเตะแป๊กจังหวะสองยังไงครับคือแล้วสั้นครับ ดีเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ลูกนี้เตะแป๊กครับเป็นด้านตรงหลัง โอ้นี่นะจังหวะคืนเพื่อนไปโอ้โหแล้วเพื่อนมีกาสกัดตรงเดียวแต่เตะพูดครับโอ้โหแล้วไปคืนผู้รักษาประตูเนี่ยเรียกว่าเบาด้วยครับโอ้โหลูกนี้เสร็จเลยครับวิ่งตัดหน้าไปแล้วแก่รอดขาผู้รักษาประตูเรียบร้อยครับสองประตูต่อสิบ ได้ประตูที่สองจนได้ครับอาร์ม โอ้ให้บอลไม่ดีครับแม่ลูกนี้ ฟังไปสวยแล้วสามคนถึงก่อนด้วยอาแล้วหลุดมาสามสี่ห้าคนเลยครับเพื่อนตัน แบงไปหลอกอีกโอ้โหยังได้ครับบางลำเจียก แล้วคราวนี้หลุดมานี่เป็นพุ่งเลยครับโอ้ยระฆังช่วยไว้ก่อนครับ อ่าเดี๋ยวเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมในกลางสนามเลยครับ อ่าเดี๋ยวผู้ตัดสินนี่เป่าจังหวะเหมือนไปแกล้งเลยนะบางลำเจียกแต่จริงๆไม่ใช่ครับเวลาหมดไปตั้งนานแล้วครับ ก็เรียกว่ายังไงต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมด้วยครับทั้งเพื่อนตักแล้วก็บางลำเจียกครับ จบไปที่เรียบร้อยครับคู่นี้ก็โอ้โหเป็นแชมป์เก่าครับอย่างบางลำเจียกเอาชนะไปได้อย่างสบายๆครับ ก็ต้องไปปรับไปแก้กันอีกเยอะครับสำหรับ